ข้าต้องไปฝากข้างโน้นข้าต้องไปยังแดนไกลไม่มีใครเคยบอกเรื่องความรอดมา คนนับล้านไม่เคยฟังเรื่องพระเยซูผู้ไถ่ข้าต้องบอกเรื่องความรักความเมตตา
สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่าน เช้าวันนี้มาพบกันตรงกับวันที่ 28 ตุลาคม 2021 ในหัวข้อว่า ทำอย่างที่พระเจ้าทรงทำ พี่น้องทั้งหลาย เมื่อเราได้คิดถึง พระคุณของพระเจ้า คือความรอดในพระเยซูคริสต์เจ้า เป็นข่าวประเสริฐ ที่พระองค์ไม่เพียงแต่ไถ่เราเท่านั้นแต่พระองค์ไถ่มวลมนุษย์ทั้งหลายด้วย เราจะทำอย่างไร กับความรอดนี้กับข่าวประเสริฐนี้ คำตอบก็คือในหัวข้อวันนี้ว่า ทำอย่างที่พระเจ้าทรงทำ พี่น้องวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงเราอยู่ในมาระโกบทที่ 3 ข้อที่ 7 ถึง 19 กล่าวว่า ฝ่ายพระเยซูกับพวกศิษย์ของพระองค์จึงออกจากที่นั่นไปยังทะเลสาบ และคนเป็นอันมากมาจากแคว้นกาลิลีได้ตามไป ทั้งจากแคว้นยูเดียจากกรุงเยรูซาเล็มและจากเอโดมและจากแม่น้ำจอร์แดนฟากตะวันออกและจากแคว้นเมืองไซระและไซดอน คนเป็นอันมากเมื่อทราบถึงสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำนั้นก็มาหาพระองค์ พระองค์จึงตรัสสั่งพวกศิษย์ให้เอาเรือมาคอยรับพระองค์ เพื่อไม่ให้ประชาชนเบียดเสียดพระองค์ ด้วยว่าพระองค์ได้ทรงรักษาคนเป็นอันมากให้หายโรค จนบรรดาผู้ที่มีโรคต่างๆเบียดเสียดกันเข้ามาเพื่อจะได้ถูกต้องพระองค์ และผีโสโครกที่เข้าสิงอยู่ในคนหลายคนเมื่อได้เห็นพระองค์ก็ได้หมอบลงกราบพระองค์แล้วร้องอึงว่าพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า ฝ่ายพระเยซูจึงทรงกำชับห้ามมันมิให้แพร่งพรายว่าพระองค์คือผู้ใด แล้วพระองค์ได้เสด็จขึ้นภูเขาและพอพระทัยจะเรียกผู้ใดพระองค์ก็ทรงเรียกผู้นั้น แล้วเขาได้มาหาพระองค์ พระองค์จึงทรงตั้งศิษย์12 คนไว้ให้อยู่กับพระองค์ เพื่อจะได้ทรงใช้เขาไปประกาศ และให้เขามีอำนาจขับผีออกได้ และซีโมนนั้นพระองค์ทรงประทานชื่ออีกว่าเปโตร และยากอบบุตรเสเบดีกับยอนน้องของยากอบทั้งสองคนนี้พระองค์ทรงประทานชื่ออีกว่าโบอาเนเยอร์แปลว่า ลูกฟ้าร้อง อันดรู ฟิลิป บาโทโลมิว มัทธิว โทมัส ยากอบบุตรอัลเฟอัส ทัสเดอัส ซีโมนพรรคชาตินิยมและยูดาสอิสคาริโอตที่ได้อายัดพระองค์ไว้นั้น พี่น้องทั้งหลาย จากพระคำตอนนี้ เราได้เห็นว่าผู้เขียนคือมาระโกนั้น ได้ระบุชื่อสาวก12คน ผู้ได้รับการทรงเรียกจากพระเยซูคริสต์ให้ทำพระราชกิจอย่างที่พระองค์ทรงกระทำ ก็คือ การประกาศข่าวประเสริฐเรื่องความรอดของพระองค์ และพระองค์ยังสนับสนุนพวกเขาให้ทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์ได้เหมือนอย่างพระองค์ด้วย พี่น้องทั้งหลาย ในทุกวันนี้ พวกเราทั้งหลายอาจจะไม่ได้ถูกเรียกว่าเป็นอัครทูต แต่เราทั้งหลายก็ยังคงทำหน้าที่เหมือนอัครทูตในฐานะเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ นั่นคือ การประกาศ ความรอดของพระองค์ แท้จริงแล้วสิ่งนี้ ควรเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายรู้สึกภาคภูมิใจ เพราะว่าเป็นสิทธิพิเศษ ที่พระองค์ใช้เรา ไม่ใช่เช่นนั้นอย่างเดียว พระองค์ยังพร้อมที่จะประทานฤทธิเดชให้กับเราในการออกไปประกาศด้วย พี่น้องทั้งหลายหากวันนี้ เรายังขาดความกล้า ในการประกาศ ขอให้เรา อธิษฐานขอให้เราขอกับพระองค์ หัวข้อ หนุนใจ ข้อคิดในเช้าวันนี้บอกกับเราว่าอย่ากลัวที่จะประกาศพระนามของพระเยซูคริสต์ พี่น้องทั้งหลายหวังว่าพี่น้องคงจะได้รับการหนุนใจกระตุ้นนะครับว่าชีวิตเราเป็น และเราอยู่เพื่อประกาศความรอดของพระเยซูคริสต์เจ้า เราจะทำอย่างไรกับความรอดอันยิ่งใหญ่นี้คำตอบในเช้าวันนี้ก็คือให้เราทำอย่างที่พระเจ้าทรงกระทำ ขอพระเจ้าเสริมกำลังเราทั้งหลายให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงประทานความรอดอันยิ่งใหญ่ ขอพระองค์โปรดช่วยข้าพงหลายที่จะมีหัวใจห่วงใยแห่งความรักของพระองค์ไปถึงบรรดาจิตวิญญาณมากมายที่ยังไม่ได้รับความรอดนั้นที่พระองค์หลายจะ ประกาศ ทั้งด้วยชีวิตคำพูดการกระทำให้ข้าพงหลายเริ่มต้นจากความรักของพระองค์ประทานความกล้าหาญให้แก่ข้าพงทั้งหลาย และให้ข้าพงหลายมีประสบการณ์ในฤทธิเดชแห่งการทรงพระชนอยู่ของพระเยซูคริสต์เจ้าในการที่ได้รับการทรงนำได้รับ การอัศจรรย์ ที่พระองค์โปรดประทานให้ด้วยเถิด ข้าพระองค์จึงอธิษฐานทูลขอในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับพี่น้องก่อนจากกันไปในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้อง และมอบบทเพลงนี้ให้กับพี่น้องได้หนุนใจนะครับข้าต้องไปฟากข้างโน้น
ข้าต้องไป ฟ้าข้างนอน ไปประกาศข่าวประเสริฐ ข้าต้องไป ให้โลกทราบเรื่องความรอดพ้นจากบาป แดนกันดารก็ต้องไปเมื่อพระองค์ทรงบัญชาไม่คำนึงหรือคิดถึงความสบาย ใครจะว่าข้าโง่เง่าเป็นคนบ้าก็ตามใจข้าอิ่มใจเมื่อพระองค์พอพระทัย ข้าต้องไป ฟ้าข้างนอน ไปประกาศข่าวประเสริฐ ข้าต้องไป ให้โลกทราบเรื่องความรอดพ้นจากบาป เราทั้งหลายใช้เวลาหาอำนาจความสบายเหตุไรเราเมาสนุกสุขชั่วคราว จงตื่นขึ้นจากใจแคบเลิกใจดำรู้จักอายชายอยู่ใหญ่รีบไปบอกคนทั้งหลาย ข้าต้องไป ฟ้าข้างนอน ไปประกาศข่าวประเสริฐ ข้าต้องไป ให้โลกทราบเรื่องความรอดพ้นจากบาป